สวัสดีค่ะวันนี้จะมาให้เลือกชุดนะคะ นี่ใส่ชุดอะไรก็ได้อะเอาละล่าอะไรเนี่ยค่ะ เอาไหนคะ อันนี้ หยิบไม่ถึง นี่ค่ะหรือชุดนี้อ่ะ แล้วก็ชุดนี้ นี่ เอาอันไหนคะ แล้วก็ชุดนี้ เอาชุดนี้แหละ โอเค แล้วก็ชุดนี้นะคะ
ชุดนี้ยังไม่กลับด้านค่ะลูก ชุดนี้ก็ยังไม่กลับด้าน
นี่ค่ะ เลือกอันไหนคะ แล้วก็ชุดนี้ เลือกไหน แล้วก็อันนี้ มาผลนี่ แล้วก็เสื้อตรุษจีนค่ะ เสื้อตรุษจีน หมดยัง อุ๊ยหล่นขอโทษค่ะ มีอุบัติเหตุไหน นี่ค่ะ เอาชุดไหนคะ เราจะให้เลือกสองชุดนี้ค่ะ ให้เลือกสองชุดนี้ คอมเมนต์มาด้วยค่ะ
ชุดนี้จะขายเท่าไหร่คะ ขาย100มีใครซื้อไหมนี่
ขาย160
ขาย160รวมส่งใช่ไหมคะ
โดยส่งฟรี
รวมส่ง
เออ
160รวมส่งก็ อ๋อ
รับส่งถ้าใครจะซื้อ คอมเมนต์มาเลย
คอมเมนต์มาเลยเดี๋ยวมิกกี้เอาไปส่งให้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเค
แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย